สวัสดีค่ะมื้อนี้ครูจันกะมาคอกของน้องไก่โต้งค่ะพี่น้องคะตอนนี้กะจันวาดกับการะเกดก็ได้คอกใหม่แล้วค่ะนะคะคอกกะเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะคอกใหม่นะคะโอเคเลยค่ะพี่น้องคะกะคอกสูงขึ้นนะคะเพราะว่าจากเก่าก็เป็นคอกแบบที่สมัยแต่กี้เขาเจ้าเอาเหล้านะคะทางล่างสิมีพื้นที่ว่างจังซี่เพิ่นกะเอางัวเอาควายไปผูกจังซี่นะคะพอได้เป็นคอกงัวคอกควายนะคะบัดที่นี่ก็เลยปรับภูมิทัศน์ใหม่นะคะจัดพื้นที่ให้เขาเป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้นก็เลยเอามาเฮ็ดอยู่ช่วงหน้าบ้านค่ะอันนี้บริเวณหน้าบ้านก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่ กับพ่อให้น้องได้ย่างเล่นค่ะ นะคะอันนี้อยู่บริเวณหน้าบ้านนะคะ อันนี้เป็นพื้นที่บ้านของปู่กับย่าน้องไก่โต้งค่ะพี่น้องคะที่เห็นอยู่นี่ก็คือน้องการะเกดค่ะ น้องการะเกดนี่มาอยู่นี่ได้ประมาณ3อาทิตย์แล้วค่ะพี่น้องคะ เนี่ยค่ะการะเกดนะคะครูจันก็ยังรู้สึกว่าการะเกดนี่ เป็นตัวหนึ่งที่ครูจันมองแบบหลงไหลนะคะ หลงไหลสะดุดสายตานะคะเพราะว่าทรงหูเขาสวย ทรงหูคือทรงหูสวยค่ะแล้วก็ หูเนี่ยยาวแบบพอเหมาะนะคะยาวพอเหมาะ ดั้งคมกระบาลกว้างนะคะทางเขานี่ค่อนข้างที่สิเป็นเขาที่ใหญ่ค่ะเขากลมยาวแล้วก็ใหญ่นะคะเป็นงัวสาวอายุประมาณ3ปีแล้วค่ะพี่น้องคะแล้วหูเขาเนี่ยก็เป็นตามพิมพ์นิยมเลยค่ะโคนกำกลางบานปลายก้อยนะคะ หูบ่ได้ยาวคักแต่ว่าทรงนี่สวยนะคะเพราะว่า เฮามักที่ทรงหูค่ะ กะต้องการที่สิให้น้องการะเกดนี่แหละค่ะเป็นแม่บล็อกนะคะ น้องการะเกดก็เป็นลูกของเทพมาริโอค่ะ นี่หันมาโอ้ยมีเสน่ห์มากๆนะคะดั้งคมค่ะพี่น้องค่ะดั้งคมทรงหูสวยกระบาลกว้างๆนะคะกรอบปากเล็กๆนะคะ นี่สวยมากๆนะคะรอบนี้มานี่มาได้3อาทิตย์แล้วรู้สึกว่าเขาเต็มก็เก้าแล้วค่ะพี่น้องคะเต็มขึ้นบักคักเลยค่ะเพราะว่าคุณย่าดูแลอย่างดีเลยค่ะ
จับโบ้
นี่
จับเลย
อันนี้น้องไก่โต้งค่ะ ไก่โต้งกำลัง เล่นกับจันวาดค่ะ
จับเลย
จันวาดก็เป็นลูกของมาริโอเหมือนกันนะคะจันวาดเป็นลูกสาวมาริโอค่ะ นี่กับจันวาดก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่เฮาเลี้ยงไว้ที่สิเอามาเป็นแม่บอกค่ะ นี่
บ่ย่านเลยจี
บ่ย่านเลยไก่โต่งบ่ย่านเลย
ย่านงัวเลยตัวนี้
บ่ย่านเลยอันนี้นะคะก็คือการะเกดกับจันวาดค่ะก็ต้องการที่จะมาเป็นแม่บอกอยู่คอกของน้องไก่โต่งนี่แหละค่ะ นะคะ สวย น้องจันวาดนี่สีแดงดีค่ะ สีเขาดีนะคะ
แต่ว่าคอลาย
จ้า แต่ว่าคอนี่สิมีกระค่ะ จักหน่อย ทรงหูก็สวยคือกันค่ะ ทรงหูสวย ทรงหูเด้งๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเฮาเน้นที่ทรงหูคือกันค่ะ ทรงหูเด้งๆนะคะ คนกำกลางบานปลายก้อย ทรงหูสวยนะคะ ใบไม่เยอะไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าให้ทรงสวยไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้น้องการะเกดเนี่ย เขากินง่ายค่ะพี่น้องคะ กินหญ้า กินฟาง กินหัวอาหาร กินฮำนะคะ แล้วก็เสริมซีเคให้เขานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงประมาณต้นปีเนี่ยก็สิเริ่มผสมละนะคะ เลือกพ่อพันธุ์มาผสมแล้วค่ะนะคะ เลือกน้ำเชื้อที่น่าจะแมทช์กันกับสายเลือดของเขานะคะ มาผสมค่ะ ก็มีอยู่สองตัวนี่แหละค่ะ ก็มีน้องการะเกดกับน้องจันวาดนะคะ การะเกดนี่สิลำโตยาวค่ะพี่น้องค่ะ ลำโตยาวโตสูงนะคะ โอ้ย เต็มกว่าเก่าบักหลายค่ะ <laughs> สวยมากๆ ชอบการะเกดนะคะ การะเกดเนี้ยดูอีกแวบๆนะคะ ก็จะคล้ายๆกับเจ้าโบตันนะคะ ของพี่น้อยเจริญทรัพย์อาหารสัตว์ฟาร์มนะคะ แต่ว่าเจ้าโบตันนี้จะทรงสวยกว่านี้นะคะ คือรูปร่างเขาดีกว่านี้นะคะ แต่ว่าแค่ดูแวบๆแล้วแบบทำให้คิดถึงเจ้าโบตันนะคะ คิดถึงพี่น้อยเลยนะคะ คิดถึงพี่น้อยเจริญทรัพย์อาหารสัตว์ฟาร์มนะคะ แล้วก็ประมาณต้นปีก็จะเอาเจ้าแดงเจริญทรัพย์นะคะ ที่พี่น้อยได้ให้เป็นของขวัญน้องไก่โต้งนะคะ มาอยู่ที่คอกนี้เหมือนกันนะคะ พุ่น เจ้าของงัวเพิ่น
อย่าเข้าไป
<laughs> เจ้าของงัวสิมุดเข้าไปหางัวค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นเจ้าจันวาดค่ะ เจ้าจันวาดนี่สิมีสายเลือดของเพชรภูเขียวนะคะ บวกกับมาริโอนะคะ นี่นะคะ สีเขาจะเข้มกว่าเจ้าการะเกดหน่อยนะคะ แล้วก็ทางเขาดีค่ะพี่น้องคะ ทรงหูกะย้วยๆ สวยๆ แต่ว่าวัวตัวนี้มีกระนะคะ ที่ตรงบริเวณคอนะคะ นี่นะคะ
นี่กระ
อายุไล่เลี่ยกันกับการะเกดค่ะ อายุกับประมาณ 3 ปีค่ะพี่น้องคะ ฝากติดตามพร้อมเด้อค่ะว่าพอเขาฮีทนะคะ เขาฮีทเขาขึ้นแล้วเนี่ย เฮาก็สิเลือกพ่อพันธุ์ที่แมทช์กันกับสายเลือดของเขานะคะ เพื่อที่จะพัฒนาสายพันธุ์นะคะ งัวอินโดบราซิลของเฮาต่อไปค่ะพี่น้องคะ อันนี้ก็เป็นมือใหม่ค่ะพี่น้อง มือใหม่เพิ่งได้กลับมาอยู่บ้านก็สิลองนะคะ พัฒนาสายพันธุ์อินโดบราซิลนะคะ ในรูปแบบที่เฮาก็อยากที่สิแบบว่าให้วงการอินโดบราซิลของเฮานะคะ กะเข้ามาคึกคืนอีกเที่ยนึงเด้อค่ะพี่น้องคะนะคะ เดี๋ยวประมาณปีหน้านะคะ หมอต้องก็จะเริ่มรับผสมเทียมเองแล้วค่ะ ก็จะเริ่มมารับผสมเทียมนะคะ แล้วก็อัลตราซาวด์ตรวจท้องตรวจหยังนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับผู้ใดสนจิตสนใจเด้อค่ะ อยากให้พี่ต้องไปผสมเทียมนะคะ ไปฉีดยางัวนะคะ ไปอัลตราซาวด์นะคะ จัดได้เลยนะคะ ติดต่อหมอต้องได้เลยนะคะ ฝากด้วยนะคะสำหรับคอกนะคะ คอกของน้องไก่โต้งค่ะ เพิ่นหมอเต้เฮ็ดใหม่ตอนนี้ก็ได้ สำหรับสองตัวอยู่ค่ะตอนนี้นะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็เหลือพื้นที่ให้กับน้องแดงเจริญทรัพย์นะคะ ที่พี่น้อยได้ให้เป็นของขวัญนะคะ รับขวัญหลานน้องไก่โต้งนะคะ เดี๋ยวประมาณต้นปีหน้านะคะ ก็จะเอาน้องมาแล้วค่ะนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องคะฝากคอกนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ แล้วก็ฝากติดตามนะคะ ว่าเอ๊ะเราจะเอาพ่อพันธุ์ตัวไหนนะคะ มาผสมกับ แม่การะเกดแล้วก็แม่จันวาดนะคะ ฝากด้วยค่ะพี่น้องคะพุ่นน่ะเจ้าของงัวเพิ่นน่ะ ยืนสโลอยู่หั่นน่ะค่ะ
จับ จับเร็วจับจับ
นี่
จับจับเลย
บ่ย่านจักเม็ดเลยค่ะ
จับเลย
อันนี้น้องไก่โต้งนะคะ
จับเลยจับมาจับ จับ
ค่ะนะบ่ย่านเลยค่ะพี่น้องคะบ่ย่านงัวเลยเอ้ยเอ้ยเจ้ย <laughs> จามใส่เลยติลูก
เอาจับเอาจับเอาจับจับจับเลย
เอาสิไปจับเขา <laughs> เอ้ยจับนะคะ
จับ จับเลยเอาจับเลยจับ
ค่ะ
อ้าวจับ จับเลยอ้าวจับเลย
โอเคค่ะเว้ยจับหูงัวได้แล้ว โอ้ยหน่อสะอ่อน
จับเลย
พอใจหลายพอใจหลายเอ้
จับ จับเลย
ยบ่ย่านจักเม็ดค่ะ สวัสดีค่ะ
จับ